สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำเครปสลัด มีทั้งแบบโคนหรือแบบกรวย แล้วก็แบบม้วนแบบนี้ ตัวแป้งเครปนุ่มนิ่มแถมทำง่ายมากๆเลย เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำไข่ไก่มาหนึ่งฟอง ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สอง นมสด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือ สิบสองช้อนกลางครึ่ง ใช้นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนได้นมยี่ห้ออะไรก็ได้ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือ หนึ่งช้อนกลาง คลิปนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาเลยนะ เกลือ หนึ่งหยิบมือ น้ำตาลทราย สิบสอง กรัม หรือ หนึ่งช้อนกลาง หรือ หนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนกลางในความหมายป้าคือช้อนสั้นสีเงินที่เอาไว้ตักกับข้าวนะ ใช้ตะกร้อมือตีตีคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน เติมแป้งเค้กลงไป แปดสิบ กรัม หรือ สิบ ช้อนกลางปาดเรียบ หรือครึ่งถ้วยตวงกับ สอง ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วหยุดมือทันทีอย่าคนนานค่ะ เดี๋ยวแป้งเครปจะเหนียว นำส่วนผสมที่ได้มากรอง แป้งที่เป็นก้อนๆก็บี้บี้บี้ลงไปค่ะ เสียดายของ เสร็จแล้วหาอะไรคลุมแป้ง พักแป้งทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก่อนนำไปทอด นำน้ำมันพืชทาบางๆบนกระทะ กระทะเย็นนิดนึงนะคะ ขออภัย เปิดเตาใช้ไฟอ่อนๆให้กระทะพอร้อน ตักแป้งเทลงไปในกระทะแล้วกลิ้งแป้งให้ทั่ว ในคลิปใช้กระทะขนาด แปด นิ้ว จะใช้กระทะไซส์อื่นก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย ใช้ไฟอ่อนๆทอดแป้งจนกระทั่งเห็นฟองอากาศกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งชิ้น แป้งหนึ่งสูตร ถ้าใช้กระทะไซส์นี้ความหนาแป้งประมาณนี้จะทำเครปได้ทั้งหมด สี่ ชิ้น ตัวแป้งเครปจะออกหนานิดนึงนะ จะไม่บางเท่ากับตัวเครปเย็น เมื่อเห็นฟองอากาศกระจายตัวอยู่ทั่วแผ่นแป้งเครปแบบนี้แล้ว ทำการพลิกกลับด้าน ทอดแป้งเครปอีกด้านสักครู่ให้พอสุก ตัวนี้ป้าไม่ได้ต้องการแป้งเครปที่เนียนไม่มีรอยเหมือนตัวเครปเย็นนะคะ ป้าว่ามีรอยไหม้ๆหน่อยแบบนี้สวยกว่า ทอดทอดไปจะเห็นรอยฟองอากาศปุดๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อเห็นฟองอากาศปุดๆทั่วทั้งแผ่นแล้วก็ตักขึ้น ตักขึ้นวางพักผึ่งบนตะแกรง พลิกกลับด้านให้ดูค่ะ แป้งอีกฝั่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะ บีบมายองเนสใส่ลงไป ป้าใช้มายองเนสของ คิว พี แต่ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ ป้ายป้ายปาดปาดมายองเนสให้ทั่วทั้งชิ้น ถ้าไม่ชอบหรือไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ วางผักต่างๆลงไปตามชอบ ตามด้วยไส้ที่ต้องการอย่างอันนี้เป็นไส้กรอก ก่อนใช้ลวกน้ำร้อนสับให้แห้งหั่นเป็นชิ้นแล้วก็มาวาง ตัวไส้ปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบเลยค่ะ จะเป็นแฮมเป็นปูอัดเป็นอะไรก็ได้ ชิ้นนี้ป้าจะใส่ชีสด้วย ใส่แค่ครึ่งแผ่นก็พอ คลิปนี้ป้าใช้ชีสตัวนี้นะ เพราะว่ามันถูกที่สุดในตู้ที่เจอวันนี้ ชีสตัวนี้แผ่นหนึ่งก็เกือบสิบบาทแล้วนะ ขนาดถูกที่สุด หั่นชีสเป็นชิ้นขนาดตามชอบ วางชีสที่หั่นไว้ลงไป บีบซอสมะเขือเทศหรือซอสอื่นๆตามชอบ พับครึ่งแต่ไม่ต้องให้ขอบของแป้งเครปมันเสมอกันนะคะ ให้มันเหลื่อมกันประมาณนี้นะ ค่อยๆม้วนแป้งเครปให้ดูเหมือนกรวย อันนี้ม้วนแบบช้าๆให้ดูนะคะ แป้งเครปที่นำมาม้วนพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่อยม้วนหรือม้วนตอนอุ่นๆก็ได้ ม้วนไม่ยากเท่าไหร่ ค่อยๆหัดไป ตัวแป้งเขาจะนุ่มนิ่มม้วนแล้วไม่แตกนะคะ ดูสิ ลืมบอกไปแป้งเครปที่ผสมก่อนทอด ถ้าใครผสมออกมาแล้วรู้สึกว่ามันข้นหนืดเกินไปให้เติมนมเพิ่มได้นะ เพราะว่าแป้งข้นหนืดเกินไปทอดแล้วแป้งเครปอาจจะแตกได้ตอนม้วน เพื่อความสวยงามป้าจะนำกระดาษมาห่อ กระดาษห่อที่ใช้เป็นกระดาษไขสำหรับอาหารจริงๆเขาเอาไว้ห่อพวกเบอร์เกอร์นะคะ ขนาด ยี่สิบสอง เซนคูณ ยี่สิบสอง เซน จริงๆเอาไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ป้าว่ามันแอบใหญ่ไปนิดนึง พับกระดาษม้วนรอบตัวเครปแบบนี้นะ ทำแบบ slow motion ให้ดูอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อน แล้วก็พับมุมด้านหนึ่งขึ้นไป จับปลายให้แหลม พับมุมอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาอ้อมรอบแป้งเครป เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าจะแอบแปะมะเขือเทศไปสักลูกนึงเพื่อความสวยงาม ป้ายดาวอันนี้นะ ซื้อมาจากไดโซะ ใครจะทำขายไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่ามันแพง มาทำแบบโรลกันบ้าง วางผัก วางไส้ต่างๆที่ชอบลงไป ตัวไส้เนี่ยป้าจะวางเยื้องมาที่มุมด้านหนึ่งของตัวแผ่นแป้งนะคะ จะไม่วางตรงกึ่งกลางนะ ใส่ไส้เสร็จแล้วก็บีบซอส บีบมายองเนสลงไปตามชอบ ขอใส่ผักเพิ่มนิดนึง พับแป้งพันรอบไส้ พับขอบแป้งอีกสองด้านเข้ามา ตัวมุมไม่มีการแตกหักเลยนะคะ ดูสิ จากนั้นม้วนแป้งไปจนสุด เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ สองชิ้นนี้ชอบชิ้นไหนพิมพ์บอกป้าหน่อยนะ ดูลักษณะแป้งเครปที่ทอดได้นิดนึงนะคะ ชิ้นนี้สังเกตเห็นไหมตัวแป้งมีรูพรุนค่อนข้างเยอะ เทียบกับอีกชิ้นจะเห็นชัดเลยค่ะว่าอีกชิ้นเนียนเรียบไม่มีรูพรุน สาเหตุเป็นเพราะว่าตัวที่มีรูพรุนเยอะๆเนี่ย ทอดด้วยกระทะที่มีความร้อนสูงกว่านะจ๊ะ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้แป้งเครปมีรูพรุนแบบนี้ ลดความร้อนของกระทะลงเด้อ ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งเครปหนึ่งสูตรหรือสี่ชิ้น แป้งเค้ก สองบาทแปดสิบแปดสตางค์ แป้งเค้กร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย แมคโครมีขาย นมสด เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ใครใช้นมโรงเรียนได้ของลูกมาแล้วทำกินเองที่บ้านส่วนนี้ก็ไม่ต้องคิดเนาะ ไข่ไก่หนึ่งฟองตีไปสี่บาท น้ำตาลทราย สามสิบสตางค์ เกลือ สิบสตางค์ น้ำมันพืช หนึ่งบาท รวม สิบห้าบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ต่อหนึ่งสูตร หนึ่งสูตรทำได้สี่ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบแป้งเครปหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบห้าสตางค์ อันนี้แป้งเปล่านะ ยังไม่รวมไส้ มาดูต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นแบบรวมไส้แล้วบ้าง แป้งเครป สามบาทเก้าสิบห้าสตางค์ ชีสครึ่งแผ่นป้าตีไปห้าบาทนะ ใครไม่ใส่ชีสตัดส่วนนี้ทิ้งไปเลยค่ะ ซอสและมายองเนสตีไปหนึ่งบาท ผัก หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ไส้กรอก สามบาท ไส้กรอกป้าใช้หมูอร่อยเหมือนเดิม เขาไม่ได้จ้างนะคะ ไม่มาจ้างสักทีเนี่ยรออยู่ กระดาษห่อตีไปสามบาทนะคะ เผื่อว่าใครสั่งซื้อออนไลน์แล้วมีค่าจัดส่ง รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับเครปไส้ไส้กรอกชีส หนึ่งชิ้นแบบในคลิป ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกทีนะ ไส้ใช้มากใช้น้อยใช้ตัวไหน คิดใหม่เองด้วยนะจ๊ะ และในคลิปนี้นะ ไม่ได้คิดค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าที่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นให้นะ ยังไงใครจะทำขายบวกเพิ่มกันเอาเองนะคะ ป้าป้าถ้าจะทำขายขายชิ้นละกี่บาทดี ถ้าเป็นแบบกรวยหรือแบบโคนเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นป้าป้าก็คงจะขายสักชิ้นละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท ป้าขายแพงอีกแล้ว หนูอยากขายสัก ยี่สิบห้า บาทได้ไหม คืออย่างนี้นะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เหมือนกัน กำไรที่พอใจก็แตกต่างกัน ถ้าคิดทุกอย่างแล้วบวกกำไรแล้วพอใจที่เท่าไหร่ก็ขายในราคานั้นโลด ไม่ต้องเชื่อป้าเนาะ เอาละค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ